โอเค จัดไป
โอเคผมเดี๋ยวขึ้นแล้วครับ ให้พันนัทถ่ายให้ครับผม แต่เถาก็เยอะจริงๆ แต่พันนัทช่วยพี่สาวเชือกไงนะ
ได้ได้ ไอ้โผล่ไม่โผล่
ขึ้นยาก
ใหญ่ไหมพี่
โอ้
พี่กล้อง พี่ครับ
ถ่ายฝั่งนี้ก็ได้พันนะ
ฝั่งนี้ใช่ไหม
ฝั่งนี้สวยกว่า
นี่นะ จะเห็นชัดป่ะล่ะ
เนี่ย เนี่ยเองขึ้นฝั่งนี้เนี่ยตรงที่พี่นั่ง
ผมปีนไม่ได้อะต้องจับกล้องขึ้นไปก่อน
เอากล้องไว้พี่กัน
ไม่ถึงอ่ะ โอเคฝ่ายนะ
นี่ผม
ใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่ครับ น้ำน่าจะมีสิบบวกครับรังนี้ น้ำเต็มๆเลยครับ ฟ้าก็ร้องครับผม อ่ะเอายัง ระวังนะกิ่งผุนะล่างอ่ะพันนะ
โอเค
เองบอกอะ มาเหนื่อย เองรีบจับนะ
ไว้ครบกัน โอเคไว้ไงนะ
เออจับไปท่านี้ จะลงตรงไหน
แล้วเชือกใครจับอะพี่
เอากระสอบที่เองไงพี่นะ
จับว่า
แล้วก็จับตัดปากนะ
ฮะ โอเค เอ๊ะ
ไม่ร่วงมั้งเชื่อ
ไม่น่าร่วง
โอเคครับผมจะปาดแล้ว น้ำ
ใหญ่จริงนะ
อืม เนี่ยนะ นี่ครับ ฟ้าก็ร้องครับผม ถึงน้ำละ โอ้โห ถุงใหญ่ยังใส่ไม่พอ โอ้ โอ้ นั่นนะ จะล่วงจะล่วง โอ้โห ใหญ่จัดครับ อึ๊บแม่ เอาอยู่ครับผม แม่ เกือบครับหนักจัดหนักจัด หนักจริง ถุงให้เตรียมมาดีครับ ตรงนี้รูดเลยแล้วกันหน่อยเดียวนะ นี่ครับ โอเคผม เดี๋ยวล้างปล่อยไว้นะครับ โอเค ไปเจอล้างหน้าครับ